สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน Woody เองค่ะ ใครเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไงก็กด Subscribe ให้ Woody กันก่อนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย ส่วนคลิปนี้ Woody จะพาเพื่อนๆไปซ่อมรถกันค่ะ รถของ Woody ถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว ซึ่งในอเมริกานะคะ ถ้าไปที่ศูนย์หรือไปที่ช็อปซ่อมรถนะคะ อาจจะต้องเสียประมาณ 200-300 เหรียญนะคะ ในการเปลี่ยนผ้าเบรก แต่คราวนี้ Woody มีช่างอยู่กับตัวอยู่ที่บ้านเลยค่ะ ซึ่งเป็นแฟนของคุณแม่แนนซี่ แม่ของคุณแม่ของจอร์จนะคะ ก็ วูดดี้จะต้องเป็นลูกมือเขาค่ะ เป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย
What? อีจอร์ด <laughs> You so lost, <laughs> so lost ฮะ ตอนนี้นะคะก็อยู่AutoZone นะคะ AutoZone เขาก็จะขายแบบเครื่องมือขายอะไหล่รถนะคะ เราก็มาเดินเลือกซื้อแล้วก็ซ่อมของเราเองนะคะ คือรถของวอดอเนี่ยตอนนี้เบรกมันเหมือนจะหมดนะคะ ก็มาซื้อ brake pad นะคะ หลงค่ะตุ๊ดอย่างเรานี่งงชิบหาย
I guess
Aisle 4.
Aisle 4.
Yeah.
Okay, so we have to check that because you need it.
ตอนนั้นแบบไม่รู้ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ หยิบยังไงอ่ะ ผ้าเบรกเป็นหน้าตายังไงอ่ะ
ก็ต้องไปต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะเอาของข้างหลังตรงโน้นนะฮะ
สรุปก็ต้อง ไปที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ไปขอซื้อผ้าเบรกกับเขา เพราะเขาไม่ได้มีวางไว้ตรงชั้นวางทั่วไปนะคะ งงกันทั้งคู่ค่ะ
2017.
The Duralast Gold, these are like the original equipment. It includes the shims, $49.99.
I think you should get that one.
And then I got the best ones, $59.99. These are copper free ceramic.
50.
คนขายนางก็ใจดีนะคะ นางก็บอกอันนี้อันนู้นอันนั้นนะคะ ราคาเท่านั้นเท่านี้
Which one do you prefer?
ตอนนั้นในใจบอก
I don't know, like
เอาอะไร มาเอามาเหอะให้รถ
I guess the middle one.
กูเบรกได้ก็
the middle?
พอ
Since you're gonna sell it.
Yeah, yeah.
แล้ววันที่ตุ๊ดอย่างฉันต้องมาซ่อมรถก็มาถึง ฝันร้ายกลายเป็นจริง ตอนแรกนะคะที่ลุงอาตูโร่ทำก็คือถอดล้อค่ะ ส่วนแกเป็นคนถอดนะคะ ส่วนวอดอเนี่ยเป็นคน <laughs> ถ่ายวิดีโอ นี่กูช่วย จริงปะเนี่ย
That's it? Oh wow, that easy. The new one.
Not the new one.
Oh, so the new one and the old one, they're really different.
จะเห็นนะคะว่าผ้าเบรกอันเก่าเนี่ยมันจะบางมากเลยอะส่วนอันใหม่เนี่ยมันหนาเตอะเลยอะ
And you
เฮ้ยแบบขับรถ มาไม่รู้
need this brake cleaner?
กี่ปีไม่เคยเห็นผ้าเบรกเนี่ยวันนี้วันแรกที่เห็นผ้าเบรก
Not yet. So this thing.
Said the guy.
แกก็ถอดออกมา แล้วแกก็ ดึงออกมาอ่ะมือแกเริ่มเปื้อนแล้ว แกก็อันนี้ต้องทาจาระบีตรงนี้นะเอามือกูก็ชักเฮ้ยเดี๋ยวมือดำอ่ะเอาลุงทาเองละกัน
The turbo.
เอาจริงๆนะ ถ้าจะเปลี่ยนผ้าเบรกเองจริงๆอ่ะไม่ยากเลยจริงๆ แค่ถอดลูกล้อออกมา แล้วแกะที่ใส่ผ้าเบรกอ่ะเออแค่เนี้ยจบเลย แต่ฉันก็กลัวว่าเออถ้าฉันใส่แล้วมันไม่เบรกอ่ะทำยังไงวะเข้าใจไหม
When part no good,
Uh-huh.
this part is the song. Ching, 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 for you listen.
It will. Oh, it gonna.
ลุงแกก็น่ารักนะคะแกก็อธิบายว่าเอยผ้าเบรกเนี่ยมันจะมีลวดเล็กๆนะคะ ไว้คอยส่งเสียงนะคะว่าถ้าเบรกผ้าเบรกมันจะหมดเนี่ยมันจะส่งเสียงจี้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 
Right. Put all of them first and then tied up.
จริงนะ ตอนยากสุดๆอ่ะก็คือ ถอดลูกล้อ เพราะว่ามันต้องใช้แรงเยอะมากในการแบบที่จะไขน็อตอ่ะเออ วิดีโอหลังจากนี้แล้วก็ไม่ได้ถ่ายแล้วครับ เพราะมือตอนนั้นเปื้อนมากมือดำ ลูกล้อก็ต้องไปหมุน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 อะไรเงี้ยน็อตเนิร์ดก็ต้องไปไข รู้สึกยุ่งยากมากเลยก็คือไม่มีวิดีโอให้เพื่อนๆแล้วค่ะ ขอโทษนะคะคือถ้าจะซื้ออะไหล่รถยนต์นะคะ สามารถซื้อออนไลน์แล้วก็ไปรับที่ shop เลยก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ที่อเมริกานี้นะคะ ตอนแรกที่วูดดี้ไป AutoZone นะคะ ก็เสียไปทั้งหมดประมาณ 60 เหรียญนะคะ แต่ว่า วูดดี้ไป search ดูอีกที่หนึ่งชื่อว่า Advance Auto นะคะ ซึ่ง Advance Auto เนี่ยเขามี 20%ลดให้นะคะ อะไหล่ที่เราซื้อออนไลน์แล้วไป pick up ที่ shop หรือว่าให้เขาส่งมา Delivery นะคะ มันลดอีก 20%ค่ะวูดดี้ก็เลยเอาของที่ AutoZone เนี่ยไปคืน แล้วก็ใช้อะไหล่ที่Advance Auto นะคะ ก็เดี๋ยววูดดี้จะมีลิงก์ข้างล่างให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปดูนะคะ ถ้าเราไปสมัครกับ Advance Auto นะคะ ก็จะได้ราคาที่ถูกลงมาถึง 20%นะคะ คลิปนี้นะคะ Woody เสียเงินซ่อมรถเองนะคะ เปลี่ยนผ้าเบรกเองไปทั้งหมด 45 เหรียญ US ดอลลาร์เท่านั้นค่ะ จาก 100ถึง300 เหรียญ Woody ประหยัดไปได้เลย ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงอาตุโลมากๆเลยนะคะ ที่แกเสียสละเวลามาซ่อมรถให้ Woody โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ฟัง Woody จนจบ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ Woody ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊าย